สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้พระมาเสร็จเรามาล้าง เราก็จะได้พระเนื้อหานี้นะครับ อันนี้ผมพยายามหมุนพระให้ดูก่อน พอเราได้พระเนื้อหานี้เสร็จเรามาพิจารณาเนื้อหาของพระนะครับ เพื่อนๆ ก็ดูตามความเป็นจริงครับ พระที่มีกระแสสีแดงว่ากันว่าจะเป็นกระแสของแก่เป็นพระที่มีกระแสทอง คือหมายความว่าเนื้อแก่ทอง สีของพระจะออกสีแดง อันนี้ก็ถ้าพูดตามอาจารย์นะครับ ก็จะพูดประมาณว่า พระองค์นี้มีส่วนผสมที่เป็นทอง อยู่ เลยมีการ กระแสทองก็เลยแทรกขึ้นมา จากทองเหลือง ไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกไหมนะครับ อันนี้ผมพูดไป อันนี้ดูใต้ฐานครับเพื่อนๆ ดูใต้ฐานเป็นการฝนตะไบชัดเจน ไม่มีร่องรอยของหินเจีย อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับ ขอบของวงกลมที่อยู่เป็นการตัดช่อนี้จะเห็นว่า อันนี้ตรงตามลักษณะนะครับ ก็คือ มีการเขาเรียก รอยทราย คือตรงนี้จะเป็นจุดๆๆเล็กๆเหมือนตกทราย เหมือนทรายตกประมาณนี้ อันนี้เป็นลักษณะขององค์พระนะครับ เป็นลักษณะขององค์พระ รอยทรายเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับด้านข้างของช่อนะครับ จะเป็นรอยทราย ด้านหลัง ลักษณะด้านหลังของริ้วจีวร ก็เนียนตานะครับเพื่อนๆก็ดูดีเนียนตา ก็ส่วนที่เว้าเข้าไปวงแขนนี่ก็จะเห็นชัดว่าโค้งเว้าเข้าไป คือกอดรัดตัวแล้วโค้งเว้าเข้าไปอันนี้ครับ เส้นที่วิ่งใต้สังคติคมชัด แล้วก็ถ้าดูจากด้านบนคมนะครับ ดูจากด้านข้างนี้อาจจะยังคะแนนเต็ม10อาจจะได้ไม่ถึง 7-8 แต่ดูจากด้านบนนี่คม เห็นไหมครับ ลักษณะของ สังคติชัดเจนครับ เป็นลักษณะนี้เมื่อเทียบกับหัวไหล่จะสูงชัดเจน นูนสูงชัดเจน หน้าพระเป็นไงครับ หน้าพระ หูตาจมูกปาก ผมถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าจมูกเนี่ยสึก ปากเนี่ยมีสยะยิ้มนิดๆ คางหรือรูปคางเนี่ยอาจจะไม่ชัดเหมือนองค์ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านู้นนะครับ อันนั้นเห็นคางชัด แล้วคอก็ลึกมาก อันนี้คอเหมือนกับ มีข้าวขี้เบ้ามาตันไว้ ก็ถือว่า มองเห็นว่ามีความลึกแต่ไม่ลึกเท่าองค์ที่ผมรีวิวก่อนหน้านู้น ลักษณะเป็นภาพประกบข้างชัดเจนครับลักษณะเป็นภาพประกบข้างชัดเจน ประกบข้างผ่านกลางเศียรมาเลย เศียรพระเป็นลักษณะรูปคว่ำถูกต้องครับ หู เป็นไงครับหู ด้านหนึ่งด้านใดจะสูงกว่า ข้างหูข้างนี้จะสูงกว่าข้างนี้นะครับหูข้างนี้จะสูง สักนิดหนึ่งนะครับ สังคติทางด้าน ซ้ายขององค์พระนี่ชัดเจน ฐานพิมพ์สวยงามครับพระตะแคงซ้าย พระจะตะแคงซ้ายนะครับถ้าดูอย่างนี้พระจะตะแคงซ้าย พระจะนั่งตะแคงด้านซ้ายนิดหนึ่งครับ ท้ายคลิปแล้วครับเพื่อนๆใช้เวลา4 นาทีเลย อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมรีวิวพระที่ได้มาใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้สวัสดีครับ